สวัสดีค่ะพี่บ่าว พี่บ่าวทำอะไรอยู่คะ
กำลังร้อยลูกปัดอยู่ อ๋อสวยไหม
เอามาโชว์หน่อยสิ
เม็ดนี้เส้นนี้นะลูกปัดทวารวดีคลองท่อมนะครับ เป็นลูกปัดที่หายาก ตอนนี้คนมีก็เก็บกันหมดเลยครับ ลูกปัดเนี่ยมีหลายเนื้อนะครับ มี หินดินแก้วนะครับ ส่วนใหญ่ เห็นไหม เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะครับเขาเรียกเม็ดอะไรกันบ้าง ลูกปัดคลองท่อมนะครับ เม็ดนี้นะครับเขาเรียกเม็ดหัวก่อนครับมันมีแห้วแต่แห้วปกติแห้วจะไม่มีนะนี่มีโอ่งแทน เม็ดสมหวังเขาเรียกเม็ดแห้วเรียกเม็ดสมหวังแต่นี่เป็นโอ่ง แต่ปกติถ้าคนคลองท่อมเขาใช้หัวเขาเรียกทำเป็นหัวนำเขาใช้เม็ดแห้ว ไม่ได้เป็นโอ่งโอ่งโอ่งน้ำมันครับ เกิดจากแก้วหลอมนะครับเห็นไหม ถ้าเป็นคลองท่อมจะเป็นผิวตัวซีผิวซีจะผิวหายากผิวเอกลักษณ์ของคลองท่อมเลยครับ ที่อื่นจะไม่มี ส่วนเม็ดนี้นะครับเป็นเขาเรียกเม็ดกระดุมเม็ดกระดุมคลองท่อม เห็นไหม นี่เกิดจากแก้วหลอมเหมือนกันแก้วน้ำมัน แก้วน้ำมัน อันนี้เป็นแก้วหกเหลี่ยม เกิดจากการหลอมเหมือนกันนะครับ แต่ นี้ใช้อายุเวลานานทำให้เกิดการผุกร่อน เนื้อจะพรุนเยอะมากเลย ส่วนเม็ดนี้นะครับเรียกส้มเผือก ส้มเผือกคลองท่อม ส้มเผือกเนี่ยบางคนคิดว่าเป็นส้มสีเผือกจะมีสีดำก็มีมีสีขาวก็มีสีดำก็มีเขาเรียกส้มเผือก เกิดจากความร้อน เผาหินจะทำให้กลายเป็นส้มเผือก ส่วนเม็ดนี้นะครับ เขาเรียกโอ่งดำเป็นแก้วหลอมสีดำ ส่วนนี้นะครับเป็น แก้วหลอมสีแดงเขาเรียกโอ่งแดง ส่วนเม็ดกระดุม ส่วนเม็ดนี้นะครับดูนี่ความดิบเขาเรียกสังคโลก กว่าจะได้เม็ด สภาพขนาดนี้นะครับ ผิวขนาดนี้ต้องใช้เวลาเป็นพันปีนะครับ นี่เป็นโอ่งน้ำมันอันนี้เป็นชวาเรียกชวา นี่เม็ดลม ส่วนเม็ดนี้นะครับเขาเรียกหยาดน้ำค้าง แต่ทรงนี้ต้องหายากมากครับเป็นทรงทุ่น ทุ่นแบนเรียกทุ่นหยาดน้ำค้าง เห็นไหมสวยไหม กว่าจะได้สักเม็ดกว่าจะได้คู่ เม็ดนี้ใช้เวลานานมากเลยหายากมากเลยครับ ส่วนเม็ดนี้เม็ดส้มเขาเรียกส้มลาย เห็นไหม เม็ดส้ม มีลาย สวยมากเลยตัวนี้เป็นชวา ตัวนี้กระดุมตัวกระดุมน้ำมันเป็นแก้วเกิดจากการแก้วหลอมนะครับ ส่วนเม็ดนี้นะครับหกเหลี่ยม ส้มหกเหลี่ยม ทรงกระชังเขาเรียกทรงกระชังหกเหลี่ยม นี่โอ่งน้ำมัน ส่วนนี้ ส่วนเม็ดนี้นะครับหยาด น้ำค้างเห็นไหม แก้วเป็นผลึกเลย สวย หยาดน้ำค้างนี่มีหลายทรงนะครับ มีเป็นทุ่นก็มีเป็นทรงหกเป็นทรงกลมทรงรีมีหลายทรงนะครับ แต่ทรงนี้ทรงอิสระเขาเรียกแบบเกิดจากการผุกร่อนไม่เป็นรูปร่าง ส่วนเม็ดนี้เม็ดส้มส้มกลมครับ
ติดในกล้องเลยค่ะ
ส้มกลมหายากมากเลยส้มกลมเนี่ย ส่วนเม็ดนี้ครับไม่แน่ใจนะครับบางคนก็มองเป็น คล้ายๆชวา บางคนก็มองเป็นคล้ายๆส้มแต่ออกลายลายสวยมากเลยครับเห็นไหม ส่วนเม็ดนี้ คือเม็ดทับทิมเรียกเม็ดทับทิมหรือโกเมน เม็ดนี้ครับหายากมากเลยนะครับเป็นทรงทุ่นด้วย ใช้เวลาตั้งนานแล้วเจอเม็ดเดียวเนี่ย ส่วนเม็ดนี้สังกะโลกนะครับ
แรงตายอยู่ได้นี่
ส่วนเม็ดนี้เป็น จานบิน
แรงตายจ้ะ
เห็นไหมหยก ส่วนเม็ดนี้เป็นหยกนะครับ หยก ทรงมะยมมะยมหยก มะยมหยกนี่มีหยก สีเขียวกับหยก สีเทาครับเห็นไหมหยก กว่าจะได้คู่นี่โห เม็ดเล็กๆอย่างนี้นะแพงนะราคานี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเม็ดเดียวเนี่ยกว่าจะได้คู่เห็นไหมหยก ส่วนเม็ดนี้นะครับอัมพัน
5 นาทีแล้ว
ทองเห็นไหมอัมพันทองมีคู่นี้คู่นี้อัมพันทอง ส่วนเม็ดนี้เม็ดกบนะครับกบทรงยาวกบนี้มีหลายแบบนะครับ เม็ดนี้กบ
สะสมนี่มากี่ปีแล้วคะคุณวีรศักดิ์
เม็ดกบ เม็ดนี้ใช้เวลาหลายปีครับมันประมาณ10 ปีเลยครับ กว่าจะได้เส้นนี้นะครับ
พอบอกราคาให้ท่านผู้ชมฟังได้ไหม
กว่าจะได้สักเม็ดโอ้ยค่านิยมเดี๋ยวนี้
พอบอกราคาได้ไหมคะ เดี๋ยวว่ามันประเมินราคาไม่ได้
ลูกปัดนี่แล้วแต่ความชอบความพึงพอใจของแต่ละคนครับประเมินราคาไม่ได้ครับ แต่เส้นนี้ครับต้นทุนก็หลายหมื่นเลยครับกว่าจะได้ตั้งเม็ดกว่าจะได้กันโอ้ใช้เวลานาน
สรุปในเส้นนี้แท้หมดเลยใช่ไหมแท้เป็นข
ครับของท่มยกเส้นเลยครับ
องท่อมยกเส้นหมดเลยอ๋อ
ครับผม ลูกปัดนี่มีหลายแหล่งทวารวดีมีสุราษฎร์ของสุราษฎร์ของภูมิเรียงของคลองท่อม แต่ผมชอบเก็บของคลองท่อมเพราะมีความดิบความเก่าความขลังในตัวครับสีมันจะไม่หวานสีจะซีดๆเข้มๆขรึมๆขลังๆครับ ดูดิความเข้มความขลัง วันนี้ก็มาชมลูกปัดคลองท่อมมาแล้วนะครับ
อ่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ
ครับครับ
โอเค แค่นี้เนาะ
ครับครับ
พอยัง
พอแล้วเดี๋ยวร้อยต่อ
มีอะไรต่อไป ค่อยมาชมกันใหม่นะคะ
ครับได้ใหม่ๆเพิ่มมาเดี๋ยวมาชมกันครับ
สวัสดีค่ะ